ครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวลุงผอ.จะพาพวกเราเนี่ย มา หาความรู้ สิ่งแปลก ที่ไม่ค่อยจะได้เห็น แล้วก็ ลุงผอ.ก็หาความรู้มาฝาก เรื่อง ของความเชื่อ นะครับ ของศาสนาพุทธนะ เรื่อง ที่แปลกลุงผอ.ว่าแปลกให้พวกเราอยากได้ ดูกันก็คือ อุโบสถที่มี ใบเสมาสองใบ นะเหมือนอย่างที่เห็นอันนี้ก็คือ เป็นวัดพระแสง วัดเขาพังนะครับเป็นวัดเขาพัง ทางขึ้น ไปเขื่อนรัชประภาอำเภอบ้านตาขุน นะครับอยู่ที่ คลองแสง แล้วก็ สะพานที่ข้ามไปมองเห็น ภูเขารูปหัวใจซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเคยไปเคยมาก็จะเอารถมาจอด ในวัดเนี่ยแหละครับวัดเขาพัง นะครับวัดเขาพัง ซึ่งลุงผอ. เห็นว่า มีใบเสมาที่ไม่ค่อยจะได้เห็นทั่วไปก็คือใบเสมาคู่เห็นไหมครับ นะเอามาดูความหมายกันนะครับ ลุงผอ.ก็เอามาฝากจากที่ พระวินัยเนี่ยระบุว่า พระสงฆ์ในพุทธศาสนาทุกรูปเนี่ยนะครับที่อยู่ในเขตเดียวกันเนี่ย จะต้องทำการประชุมหรือทำสังฆกรรม สวดมนต์หรือทำอะไรร่วมกันเนี่ย ในเขตที่กำหนดไว้ เดียวกันด้วยนะครับที่เรียกว่าสีมานะเขตสีมา ซึ่งเขตเนี่ย แบ่งเป็นสองแบบนะตามที่ พูดไว้นะระบุไว้นะก็คือหนึ่ง อพันธสีมาก็คือเขตที่สงฆ์ไม่ได้กำหนดไว้เองนะเป็นเขตของบ้านเมืองหรือว่าเขตตามธรรมชาติอันได้แก่เขตภูเขา เขตหินหน้าผาเขตเมืองเขตแม่น้ำ นะจอมปลวกอะไรเป็นต้นนะครับนี่ก็คือเป็นเขตธรรมชาติเขาเรียกว่าอพันธสีมานะ และการที่สองก็คือ พันธสีมานะเขตที่สงฆ์ได้ตกลงนะคณะสงฆ์เนี่ยได้ตกลงกำหนด กันไว้ส่วนมากจะใช้แผ่นหิน นะ เป็นตัวกำหนดเขต เรียกว่าใบเสมา ซึ่งใบเสมาที่กำหนดเขตเนี่ยนะ จะปักไว้รอบตัวอาคารหรืออุโบสถนะ ซึ่งจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย โดยทั่วไปนะเราลองสังเกตดูตามที่ลุงผอ.สังเกตดูจะเห็นนะจะเห็นว่ามีใบเสมาใบเดียวที่ปักรอบโบสถ์นะซึ่งนั่นก็คือเขต นะเขตพันธสีมาที่คณะสงฆ์ได้กำหนดว่านี่แหละคือเขต ที่จะทำสังฆกรรมร่วมกันนะจริงๆแล้ว นะยังมีใบเสมาคู่อย่างที่เห็นในของวัดเขาพังเนี่ยนะครับ ใบเสมาคู่ ด้วยซึ่งความหมายนะ ของใบเสมาเนี่ยนะ ตามที่สมเด็จ กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยที่ทรงกล่าวไว้นะครับ มีความหมายอย่างนี้นะครับ อันแรกก็คือเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่านี่คือวัดราช นะซึ่งมีใบเดียวนะครับมีใบเสมาใบเดียวนะวัดราช กับวัดหลวง ซึ่งมีใบเสมาคู่ นะ ก็พวกเราก็ลองสังเกตดูนะวัดไหนที่มีใบเสมาคู่ในกรุงเทพกรุงน้ำเรือในเมืองใหญ่ๆ นะถ้าเป็นวัดหลวงเนี่ย นะ จะมีใบเสมาคู่ก็ว่างั้นนะครับ ซึ่ง พระนะครับ พระนี่จริงๆแล้วมีสองนะครับ มีสองก็คือพระป่าหรืออรัญวาสี กับพระบ้าน ที่เรียกว่าคามวาสีซึ่งแต่ละนิกายหรือคนละพวกกันเนี่ยนะครับ เพราะพระนี่ก็มีอย่างน้อยก็ หลายนิกายอยู่แล้วที่นับถือหรือว่าถือปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับซึ่งบางครั้งนี่เขาก็ทำพิธีร่วมกันไม่ได้นะครับ วัดไหนที่มี เสมาเนี่ยใบเดียวนะครับ เสมาใบเดียวซึ่งเห็นทั่วไปเลยนะ ทั่วไปเลยเนี่ย ก็หมายความว่า วัดนั้นแหละนะครับ นิกายไหนหรือพระพวกไหนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น อรัญวาสีหรือคามวาสีเนี่ย นะครับพระป่าหรือพระบ้านเนี่ยนะครับ มาปัก ใบเสมาไว้หรือว่ากำหนดเขตไว้นี่ก็เฉพาะนิกายนั้นหรือพวกนั้น นะครับ พระนิกายนั้นทำพิธีเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเห็นว่าวัดไหนเนี่ย มีใบเสมาสองใบเนี่ยแสดงว่า ทั้งพระอรัญวาสีหรือพระป่า และคามวาสีหรือพระบ้าน นะครับ สามารถที่จะมาทำ สังฆกรรมหรือทำพิธีของสงฆ์เนี่ยได้ในอุโบสถนั้นนะครับในอุโบสถนั้นตามที่กำหนดไว้ นะครับ ซึ่งจากที่เห็นอยู่ก็คือ วัดเขาพังนะครับ วัดเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยทางไปเขื่อนรัชประภาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว และก็อยู่ติดกับภูเขารูปหัวใจที่พวกเราทุกคนไปชมกันดู แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปลุงผอ. จะพาไปอัปเดตนะครับภูเขารูปหัวใจว่าขณะนี้มีความสวยงามขนาดไหน ให้พวกเราได้ดูกันถึงยังไงก็มาตรงนี้แล้ว แต่นี่ให้ชมบรรยากาศ แล้วก็ดูนะครับ ดูรูปร่างรูปทรงของใบเสมาคู่ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วไปนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ลุงผอ. ว่าแหละไปค้นคว้าว่าพระสองนิกายนะครับ พระสองนิกายสามารถมาทำพิธีทางสงฆ์นะทำพิธีทางสงฆ์หรือกิจของสงฆ์เนี่ยสวดมนต์สวดอะไรในอุโบสถหรืออาคารแห่งนี้ได้ ซึ่งนี่ก็คือเขตที่คณะสงฆ์เขากำหนดไว้นะครับ ซึ่งต่างกับใบเสมาเดียวหรือใบเสมาเดี่ยวที่เห็นนะครับที่เห็นก็คลิปนี้นะครับลุงผอ. ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความรู้ได้บันเทิงลุงผอ. ก็พามาดูของแปลกนะครับ ที่วัดเขาพังอำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องลุงผอ. ให้ลุงผอ. ด้วยนะครับ สวัสดีครับ